มีใครกลัวที่ถูกคนแปลกหน้ามองไหมครับ ผมเองก็เป็นนะ ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร มันทำให้รู้สึกขนลุก น่ากลัวแปลกๆนะครับ ซึ่งความรู้สึกพวกนี้อาจไม่ใช่แค่ความหวาดระแวง หรือคิดไปเองครับ แต่อาจจะเป็นเพราะว่า มีใครบางคน ประสงค์ร้ายกับเราอยู่ โดยใช้ดวงตาที่มีอำนาจมืด เข้าจู่โจมทำให้เราโชคร้าย เจ็บปวด หรือจบชีวิต แล้วก็ไม่ต้องพูดอะไรกันมากครับ ไปชมกันเลยกับ The Evil Eye The Demon's Cursed Eye The Evil Eye หรือนัยน์ตาปีศาจเป็นความเชื่อเกี่ยวกับดวงตาประหลาดครับ ที่จะแตกต่างกันออกไปตามแต่ละวัฒนธรรม แต่ส่วนมากแล้วก็มักจะเป็นดวงตาสีฟ้าที่มีนัยน์ตาสีดำสนิท มาพร้อมกับความสามารถที่น่าสะพรึงกลัวสุดๆครับ อย่างการทำให้ผู้ที่ถูกมองได้รับความเจ็บปวด โชคร้าย หรือแม้กระทั่งเสียชีวิตก็สามารถทำได้เช่นกันครับ เพียงแค่ถูก Evil Eye จ้องเพียงครั้งเดียว ด้วยความสามารถสุดโหดแบบนี้เองทำให้ผู้ที่มี Evil Eye เป็นที่หวาดกลัวต่อผู้คนมากครับ ด้วยความเชื่อเรื่องนัยน์ตาปีศาจได้กระจายแพร่หลายไปทั่วโลกทำให้หลายวัฒนธรรมพยายามหาทางป้องกันมันครับ ก่อนที่จะเกิดสิ่งที่เลวร้ายขึ้นกับตัวเอง ตั้งแต่การจับขังคนที่มี Evil Eye ไปจนถึงการนำตัวไปประหารทันทีโดยไร้การไต่สวนใดๆเลยครับ คล้ายกับผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดในยุคกลาง คือต้องขอบอกก่อนนะครับว่าในสมัยก่อนเนี่ยหลักความคิดของผู้คนมักจะถูกยึดติดกับความเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์และศาสนาเป็นส่วนใหญ่ครับ จึงทำให้หลายครั้งเกิดการฆ่ามนุษย์กันเอง เพียงแค่เชื่อว่าคนเหล่านั้นเกี่ยวข้องกับมนต์ดำ แล้วเจ้า Evil Eye ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ ส่วนหนึ่งผมคิดว่ามันเป็นเพราะว่าเจ้าดวงตาสีฟ้า เป็นอะไรที่หาได้ยากมากๆ แม้ในโลกปัจจุบันเองก็ยังหายากอยู่เลยครับ ซึ่งทำให้ผู้คนในยุคนั้นหวาดกลัวเป็นอย่างมาก ซึ่งเอาจริงๆ ผมว่ามันเป็นดวงตาที่สวยมากนะครับ ดาราหลายๆคนที่ผมชอบ ก็มีดวงตาสีนี้ มันสวยมากจริงๆ ความเชื่อเรื่อง Evil Eye ที่ว่าคนบางคนสามารถนำหายนะมาสู่คนอื่นได้ ด้วยการแค่มองเท่านั้น จริงๆ แล้วอาจไม่เป็นแบบนั้นเสมอไปครับ เพราะมีความเชื่อที่ว่าการมองทั่วๆไป จะไม่ทำอันตรายต่อใครทั้งนั้น พลังของมันจะถูกปลดปล่อยออกมาก็ต่อเมื่อ ถูกมองด้วยความอิจฉา และความโกรธแค้นที่ผู้มี Evil Eye ต้องการจะทำอันตรายต่อผู้ที่ถูกมองครับ ซึ่งพลังจะออกมาในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปด้วย ในบางวัฒนธรรมก็กล่าวว่า ผู้ที่ถูกมองจะประสบกับความโชคร้าย หรือในกรณีอื่นก็เชื่อว่าจะทำให้ผู้ที่ถูกจ้องมอง เจ็บปวด และบางครั้งอาจจะมีอาการหนักถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็มีครับ ในความเชื่อของวัฒนธรรมเกือบทุกวัฒนธรรมทั่วโลก มีความเชื่อร่วมกันนะครับว่าเหยื่อส่วนใหญ่ของ Evil Eye มักจะเป็นเด็กหรือไม่ก็เป็นทารกเลยครับ เพราะว่าเด็กมักจะได้รับการเยินยอสรรเสริญจากคนแปลกหน้า หรือจากสตรีที่ไม่มีบุตรอยู่บ่อยๆครับ จึงเป็นไปได้อย่างมากที่จะถูกมองด้วยสายตาประสงค์ร้าย ยิ่งกับลูกคนรวย หรือคนมีอำนาจแล้วล่ะก็ ยิ่งมีสิทธิ์เป็นเหยื่อสูงเลยครับ แต่ในบางวัฒนธรรม Evil Eye จะถูกเชิดชูเป็นวัตถุมงคล เป็นเครื่องรางไว้ป้องกันภัยจากภูตผีปีศาจและมนต์ดำครับ อย่างเช่นประเทศตุรกีที่มีนาซาเป็นเครื่องรางในการป้องกันอันตรายจากภูตผีปีศาจมนต์ดำและภัยอันตรายต่างๆครับ รวมไปถึงจาก Evil Eye เองด้วย ซึ่งถือว่ามันเป็นของขึ้นชื่อของที่นั่นเลยนะครับ ซึ่งจุดนี้ทำให้เราเข้าใจได้ครับว่า Evil Eye ไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจเสมอไป มันแตกต่างกันตามแต่ละวัฒนธรรม ความเชื่อเรื่องนี้ปรากฏหลายครั้งในไบเบิลภาคพันธสัญญาเดิมของชาวคริสต์ครับ และก็แพร่ขยายออกไปอย่างกว้างขวาง ในบรรดาอารยธรรมของกลุ่มชนต่างๆในบริเวณเมดิเตอร์เรเนียน กรีซ อียิปต์โบราณ และก็โรมันครับ ความเชื่อเรื่อง Evil Eye มันมีมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์แล้วนะครับ และปรากฏเครื่องรางที่ใช้ในการป้องกันมันมาตั้งแต่ประมาณ ห้าพัน ปีก่อนแล้วด้วย ถือว่าเป็นความเชื่อที่เก่าแก่โบราณมากๆอย่างหนึ่งของโลกเราเลยครับ โดยมีการค้นพบข้อความจากเมืองอูการิกโบราณ เมืองท่าสำคัญในอดีตครับที่ปัจจุบันคือซีเรีย มันถือเป็นเครื่องยืนยันถึงความเชื่อเรื่อง Evil Eye ซึ่งเมืองนี้มีอยู่จนกระทั่งประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ปีก่อนคริสตกาลครับ และในยุคกรีกคลาสสิก งานเขียนของเหล่านักเขียนส่วนใหญ่ก็อ้างถึง Evil Eye เยอะมากเช่นกันครับ จนมาถึงยุคใหม่หน่อย ในงานเขียน Envy and the Greeks งานเขียนที่เขียนขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ของปีเตอร์วอลค็อกได้อ้างอิงผลงานมากกว่า หนึ่งร้อย ชิ้นครับ ของนักเขียนในยุคกรีกและนักเขียนคนอื่นๆจากสาขาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตำนานพื้นบ้าน เทววิทยา งานเขียนยุคคลาสสิก และมนุษยวิทยา งานเขียนเหล่านี้มักจะอ้างอิงถึงแหล่งข้อมูลที่ใกล้เคียงกันครับ แต่ถึงอย่างนั้น แหล่งข้อมูลแต่ละแหล่งก็จะมีมุมมองในการทำความเข้าใจเรื่อง Evil Eye ที่แตกต่างกันออกไปด้วย อย่างเรื่องที่ว่าคนบางคนมีดวงตาที่มีอำนาจในการก่อให้เกิดความเจ็บปวดหรือความตายแก่ผู้ที่ถูกจ้องมองได้ ไม่ว่าจะด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม แต่บางที่ก็จะบอกนะครับว่านัยน์ตาปีศาจสามารถถูกควบคุมได้ โดยผู้ที่มีมันครับ โดยการควบคุมนั้นจะขึ้นอยู่กับอารมณ์ของผู้ใช้ ยิ่งมีอารมณ์ที่รุนแรงมากเท่าไหร่ ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับผู้ที่ถูกจ้องมองก็จะยิ่งรุนแรงขึ้นตามครับ หรือจะมีบางแหล่งที่ก็บอกว่านัยน์ตาปีศาจน่ะแท้จริงแล้วเป็นสิ่งมงคล คู่ควรแก่การถูกบูชา มันคอยปัดเป่าความชั่วร้ายและปกป้องผู้คนในหมู่บ้าน แต่โดยรวมแล้วนะครับ ไม่ว่าเรื่องราวของ Evil Eye จะเป็นยังไงก็ตาม มันก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่มอบพลังอำนาจให้แก่ผู้ที่ครอบครองมันครับ ไม่ว่าจะในด้านดีหรือด้านร้ายก็ตาม และผมว่าผมควรจะเล่าถึงตัวอย่างงานเขียนยุคคลาสสิกที่กล่าวไปกันสักหน่อยนะครับ จะได้เข้าใจประวัติศาสตร์ของ Evil Eye กันมากขึ้น ซึ่งนักเขียนในยุคนั้นต่างก็พยายามอธิบายและตีความการทำงานของ Evil Eye ไว้อย่างหลากหลายมากครับ อย่างงานเขียนชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ของพลูทาร์กนักประวัติศาสตร์และนักเขียนชาวโรมัน เชื้อสายกรีกครับ ผู้เชี่ยวชาญในการเขียนชีวประวัติและสาขาวิชาต่างๆ ในงานเขียนนี้ เขาได้เขียนบทแยกประเด็นออกมาเพื่ออธิบายความเชื่อเรื่อง Evil Eye ครับ เขานำเสนอคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ออกไว้ด้วย ซึ่งหาได้ยากมากๆในยุคนั้นนะครับ โดยระบุเอาไว้ว่า Evil Eye มันเปรียบเสมือนกับแหล่งกำเนิดรังสีอันตราย ที่สามารถพุ่งออกมาเหมือนกับลูกดอกอาบยาพิษ ที่พุ่งได้จากดวงตาของผู้ที่มี Evil Eye อันนี้ทำให้ผมนึกถึง Homelander เลยนะครับ ที่เทียบกับอีนี่เนี่ยไม่ใช่ยังไงนะครับ พอดีช่วงนี้ติด The Boys อยู่ อย่างไรก็ตามพลูทาร์กเองก็ยอมรับว่า ปรากฏการณ์ Evil Eye นั้นยากจะอธิบายได้อย่างชัดเจนครับ ถึงแหล่งที่มาและอำนาจอันวิเศษของดวงตาประหลาดนี้ จนเป็นที่มาของการกังขาว่า Evil Eye นั้นมันมีจริงๆหรือเปล่า เป็นแค่เรื่องหลอกลวงไว้ทำให้ผู้คนหวาดกลัวเล่น หรือเพียงแค่เพื่อให้ผู้ที่มีอำนาจทางศาสนา หรือผู้ที่กุมความเชื่อของผู้คนเอาไว้ ใช้มันเล่นงานศัตรูที่ตัวเองไม่ชอบ และอีกคนหนึ่งครับที่พูดถึง Evil Eye ได้น่าสนใจ นั่นคือกาดิอุส ปรีนิอุส แซกุนดุส หรือผู้อาวุโสพรีนี นักธรรมชาติวิทยา นักประพันธ์ และแม่ทัพชาวโรมันในสมัยจักรวรรดิโรมันตอนต้น เขาได้บันทึกเกี่ยวกับ Evil Eye ไว้น่าสนใจมากครับ ว่าเหล่านักเวทชาวแอฟริกาบางคน มีความสามารถพิเศษ ผ่านพลังแห่งความหลงใหลในดวงตา ที่สามารถสังหารผู้คนที่ถูกนักเวทเหล่านั้นจ้องมองได้ สิ่งนี้ก็คล้ายกับที่ผมตีความไปข้างต้นนะครับ เพราะว่ามันมีความเป็นไปได้ว่าพรีนีอาจจะไม่ชอบชาวแอฟริกาหรือไม่ก็ตอนนั้นจักรวรรดิโรมันกำลังมีปัญหากับชาวแอฟริกา จึงทำให้มีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น ให้ผู้คนหวาดกลัวชาวแอฟริกา จนถึงขั้นที่จะขับไล่พวกเขา หรือแม้กระทั่งฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ครับ แต่เรื่องนี้ความจริงเป็นยังไงไม่รู้นะ ผมไม่ได้ลงลึกในประวัติศาสตร์ส่วนนี้มากนัก ฉะนั้นฟังหูไว้หูนะครับ แต่ว่าจากข้อความของพรีนีมันก็จะมีกรณีเดียวกันกับในพระคัมภีร์ไบเบิลของคริสเตียนครับ ซึ่งก็มีบันทึกเกี่ยวกับ Evil Eye เช่นกัน และเป็นในแง่ร้ายด้วย โดยพระเยซูทรงเตือนถึงอันตรายจากสายตา ที่มองด้วยความโกรธ ความโลภ ความอาธรรม การล่อลวง ราคะ ตัณหา อิจฉา การใส่ร้าย ความเย่อหยิ่ง และความบัดซบครับ ในบทมาระโก ตอนที่ เจ็ด วรรคที่ ยี่สิบสอง ครับ แต่เขาใช้ชื่ออื่นเรียกนะครับ ไม่ใช่ Evil Eye เมื่อแปลจากภาษากรีกโบราณ แต่ถึงอย่างนั้น ในบทนี้ก็ทำให้เห็นชัดเจนนะครับว่า พระเยซูทรงเตือนสาวกของตนเอง ว่าให้ระวังพลังด้านลบจากสายตา เพราะมันมีอำนาจมืด และเป็นอันตรายต่อผู้ที่ถูกจ้องมอง จากที่เล่าไปทั้งหมดคงจะเห็นกันแล้วใช่ไหมครับว่า Evil Eye มีพลังอำนาจที่พร้อมจะฆ่าชีวิตผู้คนได้อย่างง่ายดายและมันสร้างความน่ากลัวให้แก่ผู้คนได้มากขนาดไหนซึ่งความเชื่อหลายอย่างเกี่ยวกับ Evil Eye ยังพบได้ในวัฒนธรรมพื้นบ้านทั่วไปครับนั่นจึงทำให้กำเนิดเครื่องรางของขลังที่เป็นวิธีการป้องกันดวงตาปีศาจนี้ในภูมิภาคอีเจียนและภูมิภาคอื่นๆใกล้เคียงครับที่มีการพบเห็นผู้ที่มีดวงตาสีเขียวและโดยเฉพาะอย่างยิ่งตาสีฟ้าที่ค่อนข้างหายากเหล่าชาวบ้านพวกนั้นเชื่อว่าพวกเขาถูกสาปครับไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามพวกเขาเชื่อว่าปีศาจได้มอบอำนาจให้แก่ผู้คนเหล่านั้นในการใช้ทำบาปเพื่อลากผู้คนไปสู่ขุมนรกดังนั้นในกรีซและตุรกีเครื่องรางต่อต้าน Evil Eye จึงมีรูปแบบการใช้หลักคิดแบบมองย้อนกลับครับให้สะท้อนไปที่ใครบางคนแทนเครื่องรางเหล่านี้เรียกกันว่าตากรีกหรือตาตุรกีหรือจะเรียกดีๆหน่อยก็ลูกปัดนัยน์ตาปีศาจครับหรือนาซาบองกูกูที่เป็นเครื่องรางกระจกรูปวงกลมที่ประกอบด้วยวงแหวนสีน้ำเงินเข้มสีฟ้าสีขาวและบางครั้งก็มีสีเหลืองให้เห็นครับซ้อนกันเป็นวงๆรูปร่างคล้ายดวงตาข้างในมีวงกลมอาจทำมาจากทรายเหล็กทองแดงน้ำและก็เกลือหรือไม่ก็ทำจากไม้สนที่ถูกเผาครับ นาซานิยมใช้กันมากในแถบเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออกและพบได้มากที่สุดในตุรกีครับเรื่องราวของมันสามารถย้อนหลังไปถึงการทำลูกปัดในยุคอียิปต์โบราณกันเลยมีบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรเมื่อ สามพัน ปีก่อนในอนาโตเลียแห่งตุรกีครับมาจนถึงวันนี้ช่างชาวตุรกีก็ยังสืบทอดวัฒนธรรมงานฝีมือทำลูกปัดนัยน์ตาปีศาจหรือนาซาบองกูกูไว้อยู่เลยครับ คำว่านาซามาจากภาษาอาหรับิกมีความหมายว่าการมองเห็นการเฝ้าระวังความสนใจ ผู้คนมักจะแขวนนาซาหรือดวงตาปีศาจนี้ไว้ในบ้านสำนักงานรถยนต์ทำเป็นเครื่องประดับถึงขนาดกลายเป็นของฝากยอดนิยมของนักท่องเที่ยวกันเลยครับและนอกจากนาซาที่เป็นเครื่องรางป้องกันภัยจาก Evil Eye ของประเทศตุรกีแล้วก็ยังมีเครื่องรางอื่นๆอีกครับที่ไว้ป้องกันภัยจากดวงตาปีศาจนี้เช่นหินซีบีดหินทิเบตหรือหินดวงตาสวรรค์หินตามความเชื่อของชาวทิเบตและภูมิภาคหิมาลัยถือกันว่าเป็นเครื่องรางในการขจัดภัยร้ายจาก Evil Eye และเป็นเครื่องรางนำโชคครับขึ้นอยู่กับลวดลายและจำนวนตาที่อยู่บนหินนี้หินซีมีอายุยาวนานครับเริ่มปรากฏให้เห็นในราว สองพัน ถึง หนึ่งพัน ปีก่อนคริสตกาลในทิเบตโบราณครับกล่าวกันว่าลูกปัดหลายแสนลูกถูกนำกลับมาโดยนักรบชาวทิเบตจากภูมิภาคบักเทรียเหนือบนเทือกเขาฮินดูกุสระหว่างที่ไปทำการปล้นหรือรบครับแต่ความกลัวอำนาจของ Evil Eye ที่เป็นเรื่องจริงจังในหมู่ชนทิเบตทำให้เกิดการสร้างเครื่องรางในการป้องกันภัยอันเกิดจากอำนาจของนัยน์ตาปีศาจนี้ครับนั่นจึงเป็นการกำเนิดหินดวงตาสวรรค์หรือหินซีบรีดครับ Eye of Horus เป็นสัญลักษณ์แทนดวงตาของเทพเจ้าของอียิปต์ครับ ที่มีความสำคัญมากองค์หนึ่ง นั่นก็คือเทพฮอรัส ที่มีศีรษะเป็นนกเหยี่ยว มีดวงตาข้างหนึ่งเป็นดวงอาทิตย์ อีกข้างหนึ่งเป็นดวงจันทร์ เราจึงเรียกสัญลักษณ์นี้ว่าดวงตาแห่งออรัส ดวงตาแห่งฮอรัส เป็นดวงตาที่แทนด้วยดวงตาของมนุษย์ ที่มีหางแบบเหยี่ยว และมีลวดลายสัญลักษณ์รอบๆตา ซึ่งบางครั้งก็มีหยดน้ำด้วย ชาวอียิปต์โบราณนะครับ เขานับถือดวงตาของฮอรัสเป็นสัญลักษณ์ของการปกป้องคุ้มครอง และยังได้รับการเปรียบว่าเป็นสัญลักษณ์ของความรอบรู้ สุขภาพดีและความมั่งคั่ง นอกจากนี้ คนโบราณยังเคารพดวงตาฮอรัสเสมือนตัวแทนของอาณาจักรใหม่ อันเป็นนิรันดร์จากฟาโรห์องค์หนึ่งสู่ฟาโรห์อีกองค์หนึ่ง ด้วยความที่มันดูศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้แหละครับทำให้ผู้คนเชื่อว่า Eye of Horus สามารถต่อกรกับอำนาจของ Evil Eye ได้ และสุดท้ายนะครับกับมือฮัมซา หรือที่รู้จักกันในชื่อ มือแห่งการปกป้อง เป็นสัญลักษณ์โบราณที่มีรูปร่าง เป็นมือที่มีดวงตาอยู่บนฝ่ามือ ที่พบได้ทั่วไปในตะวันออกกลางครับ นอกจากนั้นคำว่าฮัมซาอาจจะสะกดเป็นคามซา หรือฮาเมส ที่แปลว่าห้าซึ่งตีความได้ว่าคำนี้จะสื่อถึงนิ้วมือทั้งห้าครับ ในวัฒนธรรมของชาวยิว ฮัมซาจะถูกเรียกกันว่ามือของมิเรียม และในวัฒนธรรมของมุสลิม จะเรียกกันว่า มือของฟาติมา ฮัมซามักถูกปกคลุมด้วยสีฟ้าหรือสีน้ำเงิน เนื่องจากเชื่อกันว่าสีเหล่านี้ป้องกันภัยจากนัยน์ตาปีศาจหรือ Evil Eye ได้ จากเครื่องรางทั้งหมดที่ผมได้เล่าไปนะครับ มันสะท้อนให้เห็นเลยว่าความเชื่อเรื่อง Evil Eye นั้นไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะครับในอดีต แล้วมันยังมีอายุที่ยืนยาวมากๆ ตั้งแต่ยุคอียิปต์โบราณกันเลยทีเดียว ซึ่งทำให้ผมตั้งข้อสังเกตเล็กน้อยครับ ให้ทุกคนได้ขบคิดกัน ว่าทำไมเรื่องราวของ Evil Eye ที่มีมาตั้งแต่ในอดีต และแพร่หลายกระจายไปทั่วโลก ถึงได้มีเรื่องราวการเล่าขานถึงมันแบบเดียวกันเป๊ะๆเลย แทบจะไม่มีอะไรผิดเพี้ยนไปจากนั้นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะดวงตาสีฟ้า อำนาจของมัน ความสามารถในการทำอันตรายต่อผู้อื่น มันช่างคล้ายกันซะเหลือเกินนะครับ ในทุกวัฒนธรรม ทุกคนคิดยังไงก็มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ และขอเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ความเชื่อเรื่อง Evil Eye นั้นมันมีมากที่สุดในเอเชียตะวันตกครับ และก็แถบลาตินอเมริกา แอฟริกาตะวันออก ตะวันตก อเมริกากลาง เอเชียใต้ เอเชียกลาง เมดิเตอร์เรเนียน และยุโรป หรือก็เกือบทั่วโลกนั่นแหละครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภูมิภาคเซลติก และอเมริกา ซึ่งถูกยึดครองโดยอาณานิคมของยุโรปครับ ความเชื่อเรื่องนัยน์ตาปีศาจยังพบในหลักคำสอนของศาสนาอิสลาม ตามคำกล่าวของศาสดามูฮัมหมัด ที่รายงานต่อศาสนทูตของอัลเลาะห์ไว้ในซาฮีห์มุสลิมเล่มที่ ยี่สิบหก หมายเลข ห้าสี่สองเจ็ด ว่าอิทธิพลของ Evil Eye นั้นเป็นความจริง หากมีสิ่งใดนำหน้าพรหมลิขิต มันจะเป็นอิทธิพลของ Evil Eye และเมื่อถูกขอให้อาบน้ำเพื่อเป็นการรักษาจากอำนาจของ Evil Eye ก็ควรอาบ และทุกคนอย่าเพิ่งมองว่าเป็นเรื่องเล่นนะครับ การปฏิบัติในการป้องกันดวงตาที่ชั่วร้ายนี้ มันปรากฏให้เห็นโดยทั่วไปของชุมชนชาวมุสลิมครับ ซึ่งแทนที่จะแสดงความชื่นชมโดยตรงต่อความงามของเด็กที่มักเป็นเหยื่อของ Evil Eye ก็จะมีคำพูดว่า มาซาอัลเลาะห์ที่เป็นประโยคภาษาอาหรับที่หมายถึงพระประสงค์ของพระอัลเลาะห์และใช้สำหรับการแสดงความยินดี ความสุข การสรรเสริญ หรือการขอบคุณ ต่อเหตุการณ์หรือบุคคลที่ได้รับการกล่าวถึงครับ คำนี้เป็นการแสดงออกที่ปกติมากครับของชาวมุสลิม เพื่อขอการป้องกันบางสิ่ง หรือบางคนจากพระเจ้าให้พ้นภัยจาก Evil Eye ถือว่าไม่บ่อยเลยนะครับ ที่เราจะได้เห็นความเชื่ออะไรแบบนี้จากศาสนาอิสลาม และเรียนชาวมุสลิม ถ้าผมผิดตรงไหนหรืออยากเพิ่มเติมอะไร ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เต็มที่เลยนะครับ ยังไงที่นี่ก็ Dark Library เปิดรับทุกความคิดเห็นอยู่แล้ว เอาล่ะ เรื่องราววันนี้ก็จบลงแล้วนะครับ ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมของ Evil Eye หรืออยากให้ทำเรื่องอะไรก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ และก่อนจะปิดคลิปก็ขอช่วยทุกคนกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องเล่าและตำนานใหม่ๆจากทางผมนะครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละ ไปก่อนนะครับ สวัสดี